โอเคนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame นะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันมานานนิดนึงนะครับทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ลงเกม Roblox นะครับทุกคนนะพอดีว่าพี่มีงานแอนิเมชันที่พี่ต้องทำนะ ซึ่งพี่ก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะแอนิเมชันก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่น Blox Fruits นะครับทุกคนนะโหหลังจากที่พี่ไม่ได้เล่นมานานนะครับนะโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะทุกคนนะซึ่งวันนี้พี่ก็มาอยู่เกาะมารินฟอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับพี่เวลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วนะทุกคนเมื่อกี้พี่ไปฟาร์มมานั่นเองซึ่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บเวลกันเลยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับตอนนี้พี่ใช้ผลระเบิดนะทุกคนนะซึ่งวันนี้ก็ผลระเบิดมีครบถึงสี่ skill แล้วนะครับต่อไป skill สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้สักทีนะทุกคนก็เลยพี่จะมาใช้ผลระเบิดอีกครั้งนะครับแล้วก็มีอาวุธแบบกากๆนะครับทุกคนนะแล้วก็มีหนังสติ๊กแล้วก็มีหมัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ฮาคิมาแล้วทุกคน เรียบร้อยนะครับได้ฮาคิมาแล้วนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเก็บเวลกันเลยดูซิมันจะเป็นยังไงทุกคนนะไปไปเก็บเวลกันเลยดีกว่านะทุกคนเอาแหละนะครับ ได้เวลาแล้วเอ้ยกดวิ่งโอเคโอ้โหมาตีเฉยเลยนะโอเคทุกคนได้เวลาปล่อย skill ที่หนึ่งแล้วนะครับ skill กดค้างนะครับต้องกดค้างนะทุกคนนะมันจะได้แบบมี damage แรงนะครับ skill ระเบิดนั่นเอง skill กดคลิกนะครับทุกคนนะมันจะมีระเบิดขึ้นมานะทุกคนต่อไปเป็น skill พุ่งศัตรูนะ skill พุ่งศัตรูหรือว่าดันศัตรูนั่นเองให้มันจะมีระเบิดนะทุกคนนะ ต่อไปนะครับเป็น skill ที่โคตรโกงทุกคนเป็น skill ที่วางระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเรามาวางระเบิดดีกว่านะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยตาย โอ้โหยังไม่ทันวางระเบิดอะไรเลยอยู่ดีก็มาฟันจนแบบตายเลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เกิดใหม่แล้วนะทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บเวลก่อนก่อนนะทุกคนแล้วก็มีเงินก็เก็บไปเลยนะทุกคน โอเคนะครับ skill กดกระโดดนะครับ skill กดกระโดดนะครับ skill jump explosion นะครับเป็น skill กดกระโดดแล้วมีระเบิดขึ้นมาเองนะครับทุกคนโอเคนะครับนี่เลย skill กดระเบิดจะมีระเบิดขึ้นมานะครับโอ้โหแม่งโคตรแรงนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมันโดนฟันอุ้ยมันโดนฟันทุกคน พี่พี่โดนฟันแล้ว ใช้ skill ธรรมดาก่อน skill วางระเบิดไม่ได้เพราะว่าศัตรูมันเห็นเอาแค่นี้ก่อนต้องกดค้างให้สุดๆนะทุกคนนี่ โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหตาย โอเคเรียบร้อยนะครับลอยนั่นมานะฮะโอเค ปึ๊บโอเคเป็นยังไงโดนครับโดน นี่เร็ว โดน เอ้ย โอเค อุ้ยแต่ก็โกงอยู่เหมือนกันนะ skill วางระเบิดเนี่ยต่อไปเป็น skill กระโดด โอ้โหมันโดนผู้เล่นปะวะเออลืมไปทุกคนท่ายืนใน Blox Fruits เปลี่ยนไปนะ เนี่ยท่าในยืนแอนิเมชันเปลี่ยนไปนะทุกคนโอ้โหมันยืนแบบโคตรเท่เลยทุกคน ท่ายืนใน Blox Fruits โคตรเท่เลยทุกคนโอ้โห นะมันเหมือนจะเปลี่ยนไปทุกคน Blox Fruits เนี่ยเวลาอัปเดตมันจะมันมีแอนิเมชันท่าอะไรท่ายืนมันมันจะเปลี่ยนไปทุกคนนะอุ้ยเท่ว่ะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็มีแมกมามันก็ใช้ skill แบบดำดินนะ ดำดินมีแมกมาออกมานะครับใช้ skill แมกมาแล้วก็แบบนั่นแหละนะ กดค้างกดค้างไม่ทันเพราะว่าต้องกดค้างโอ้ยโอ้ยโอ้โหลำบากเหลือเกิน จะวิ่งอะไรก็ต้องวิ่งนะแต่ก็เปิดหาคีย์ได้อยู่นะ เปิดหาคีย์ก่อนนะ เอ้ยโอ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ปึ๊บอ่า ปึ๊บโอ้ยโอ้โห เต็มเต็มนะโดน skill ดัน skill skill X นั่นแหละนะทุกคน แล้วเป็น skill C skill C เป็นวางระเบิดนะแต่ไม่สามารถวางระเบิดได้เพราะมอสมันตามทุกคน ปึ๊บขนาดขนาดเป็นเผ่ามิงแล้วเนี่ยก็วิ่งไวแล้วนะแต่เราต้องหนีอย่างเดียวทุกคนเพราะว่านั่นแหละมอสมันจะตีเราได้ทุกคนปึ๊บ โอเคแล้วก็ โดนอยู่นะ skill นี้เหมือนว่าจะสามารถ warp ได้ด้วยนะทุกคนโอ้โห skill ดันเนี่ยเอ้าอยู่นี่เองมันกระเด็นอยู่ตรงนี้ปึ๊บ โอ้โหครับ มานี่มานี่ล่อมาล่อมา ล่อมาอีกตัวหนึ่งที่มันโดนยิงมันอยู่ไหนละ เอาไม่มาเหรอ ปล่อย skill ระเบิดเวลาเข้าไปครับระเบิดตู้มเข้าไป explosion นะครับ ปึ๊บ skill เอ่อ skill อะไรเนี่ยมันมองไม่เห็นนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้โหปึ๊บโอ้โหยังทำอะไรตัวนี้ไม่ได้เลยอะปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหลืมลืมเฮ้ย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  เจ็บเจ็บแล้วอะอุ้ย โคตรเจ็บ โอ้โห โคตรเจ็บตัว ทำให้เจ็บตัวนะไอ้พวกนี้เนี่ยทำให้เจ็บตัวนะ แต่ใช้ถ้าใช้ผลสายโลเกียเนี่ยโคตรดีเลยนะทุกคน แต่อันเนี้ยยากมากต้องหนีอย่างเดียวเพราะมันตีโดนทุกคนไม่ใช่สายโลเกียคือสายพลามิเซียเนี่ยเพราะว่าเราใช้ผลระเบิดนั่นเองนะครับนะผลระเบิด ผลระเบิดสิเออออกไม่ชัดเสเลยเสียง โอเคทุกคน ปึ๊บ โอเค มาเลยดิ skill วางระเบิดปึ๊บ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  อ่ะปล่อยเลย มานี่มานี่ล่อมาล่อมาหุย skill วางระเบิดนี่โกงอุ้ยอุ้ย เผ่ามิงวิ่งเร็วช่วยอะไรไม่ได้นะ ดูซิว่าใครจะตายก่อนแต่แต่ลืมรับ quest อะทุกคน ลืมรับ quest ทุกคนเดี๋ยวพี่ฆ่าก่อนนี่พี่ฆ่าตัวนี้ก่อน โอ้ยมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
One hour later.
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับ quest กันเลยดีกว่านะตอนนี้น่าจะฆ่าเสร็จแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนได้เวลารับ quest ฟาร์มแล้วนะฮะโอเคนะครับนี่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเวลนะโอเคได้แล้วต้องฆ่าแปดตัวใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้พี่ลืมรับ quest นะโอเคทุกคนมาเลยปึ๊บรับ quest แล้วนะโอ้โหปึ๊บโอเคแล้วก็เปิดฮาคิมันจะได้แรงขึ้นมันจะได้แรงขึ้นโอเคปึ๊บ skill ระเบิดนะตอนนี้ต้องใช้ skill ธรรมดาก่อนนะเพราะว่า skill นี้มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร cooldown อ่ะมันจะมันจะกดนานนะฮะทุกคนโอเคปึ๊บโอเคต่อไปนะครับกระโดดกระโดดมีระเบิดขึ้นมานะครับแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ้นี่ก็วิ่งไล่ตามนะปึ๊บโอ้โหเอาเรื่องเหรอเจอระเบิดเข้าไปฮะแล้วก็ skill นี้ skill นี้ต่อโหไอ้สาม skill นี้แรงแล้วแต่ skill วางระเบิดมันวางโคตรนานอ่ะแต่นี่มันก็จะวิ่งไวนะมันก็ค่อยวิ่งนั่นแหละอุ้ยไม่โดนปึ๊บโอ้โหเจอเจอหมัดเข้าไปเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวนะครับต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไปใช้ skill ระเบิดก่อนนะ skill วางระเบิดนั่นเองทุกคนมา skill C นะวางไปเลยโอเคล่อมันมาทุกคนล่อมันมาลอยตัวนี้มาด้วยล่อมาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้โอ้โหโดนเต็มเต็มโอ้ฝีมือฝีมือนี่แบบว่าโอ้โหไม่ค่อยดีเลยฝีมือนี่แบบว่ายังฟาร์มไม่ค่อยดีเลยทุกคนโอเคมานี่มานี่โอเคตอนนี้เลือดลดแล้วทุกคนโหทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทุกคนทนไม่ไหวแล้วได้เวลาใช้ดาบฉลามไปเลยดาบฉลามได้มาแล้วไปฆ่าไอ้บอสอารอนมานะโอเคมาเลยอี้ฟัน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 นี่เจอเข้าไปอี้ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะเจอดาบฉลามเป็นยังไงจะเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงมานี่มานี่นี่ลูกปึ๊บมานี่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 นี่เลยมานี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงอะเนี่ย โอ้โหอุ้ยแหลกแหลกแหลก นี่ขนาดปรับให้เอฟเฟกต์ไม่ให้แหลกแล้วนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วใช้ใช้ดาบนี้ ก็จะกดกดคลิก ปุ้มเออเป็นยังไง ก็ใช้ดาบฉลามเออเออ โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้ได้ skill มาแล้วนะครับ skill X นะทุกคนโอ้โหท่าฟันนี่โคตรเท่มาปล่อย skill เรื่อยๆเรื่อยๆว่า ปล่อย skill เลยดีกว่าทุกคนโอ้โห skill ฟันนี่โคตรแรงทุกคนแต่มันไม่มีใครใช้เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่มีใครใช้ดาบฉลามนี่เลยเพราะมันไม่รู้ว่ามันไม่ดีหรือเปล่านี่แหละนะทุกคนหรือว่ามัน เรื่องเกี่ยวกับการฟันไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไอ้ดาบเนี่ยผมอยากรู้ไง ว่าทำไมไม่มีใครใช้นั่นเองมาเสียเวลาฟันก่อน ปึ๊บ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  โอเค อุ้ยอุ้ยค้าง โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายเลย โอ้โหทุกคนตายอีกแล้ว เมื่อไหร่ฟาร์มจะเสร็จเนี่ยโอ้โหผลระเบิดของเรา โอเคนะเดี๋ยวฟันก่อน โอเค ปึ๊บ คลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปสั้นเหมือนเดิมนะทุกคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรนานหรือเปล่าก็เลยไม่อยากนานเท่าไหร่นะทุกคนเพราะต้องรีบแล้วไง โอเค โอเคได้ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับเพราะว่าพอดีว่าพี่ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยนะครับพี่ต้องจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ